เอ้สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับผมไพชูออน X1 นะครับ
My message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.
ไม่รู้อ่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มามามา ไม่เห็นหรอก รู้ได้ไง ต้องมาต่อยต้องมาต่อยทำไงก็ได้อะ ต้องต่อยอะต้องต่อยแค่ครั้งเดียวอะ ใครโดนก็คือแพ้อะ คอมเป็นเหรอ ของเราเนี่ยสุด แป๊บหนึ่งถ่ายคลิปอยู่ ผมแอบเนียนที่สุดแล้วครับ ต้องต่อยนะต้องต่อยห้ามใช้ปืน ไอ้พวกนั้นไม่เกี่ยว อุ้ยผ่านหน้าเลย อุ้ย <laughs> ไหนวะ อ๋อ <laughs> เลยอยู่บนเนี่ย ไม่บอกเลยอยู่บนไหน <laughs> ต่อยให้ได้อ่ะต้องต่อยอ่ะครับต้องต่อยต้องต่อย ต้องต่อย ไอ้นาโดนแน่นอนเอาไม่โดนเหรอ เฮ้ยคอมต้องต่อยต้องต่อยเท่านั้นต้องต่อยเท่านั้นถึงจะเป็น ถ้าเจอใครต้องต่อยยังไม่โดน คอมต้องต่อยต้องต่อยเท่านั้นต้องต่อย คอมฟังเราบ้างสิต่อยต้องต่อย ถึงจะเป็นอะ คอมทำไมเอ็มไม่ต่อยเรา เอ็งต้องต่อยเรานะคอม อยู่ที่เรา เอ๊ะคำใบ้นะ อยู่ที่เราอยู่ใกล้ๆอ่ะ โคตรอยู่ใกล้เลย ไอ้นะโคตรอยู่ใกล้เราตอนแรกอ่ะ Ticket number เอ็งต้องต่อยเราเท่านั้นคอมถึงมันถึงจะเป็นอ่ะ เฮ้ยตอนนี้ ต้อง ตอนต่อไปใช้อันนี้นะใช้เวลาเด้อ5 นาทีจับเวลา โอเคไหม จับเวลา5 นาทีอ่ะ คอมเห็นยัง อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงโอ้โหไอ้ซ็อก เล่น5 นาทีเท่านั้นนะ อยู่ใกล้อยู่โคตรใกล้เลยคอม เราเป็นนะตาต่อไปอ่ะ อย่ายิงดิ ออกเถอะไอคนเนี้ย น่ะอยู่ตรงนู้นเลยอะคอมอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ คอม <laughs> เราเป็นต่อไปเราเป็น โอเคนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21มี5 นาทีนะเล่นแค่5 นาที จะมีคำใบ้ด้วยนะ6 7 8 9 20 31 32 33 34 3เอ้ย30ไม่ใช่เหรอเออลืมไปว่ะ เรากดเริ่มเวลาละ ถ้าเหลือ2 นาทีบอกคำใบ้นะ ถ้าเรายังไม่เจอ โอ้โห เห็นหน้าเลย โป้ง <laughs> โป้ง เราเห็นไอหัว เราเห็นหัวเอง คอมเจอหนึ่ง คำใบ้ยังไม่มานะ คำใบ้จะเหลือ2 นาทีตรงนะ ผมใช้สูตรครับ
ใครจะเอาขนมปังชีสยั่วๆจ้า
87 ผม ใกล้แล้วอยู่ตรงนี้ ก็จะถึงเวลาคำใบ้ละ
เดี๋ยวเอาจานให้นะ
ยิงอีก บ้าน อ๋อ nice มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนาะ <laughs> โอเคหมดเวลา ต่อไปตา คอมเป็น5 นาทีนะ จับเวลา5 นาที ถ้าเหลือ2 นาทีก็คือ30ไม่ใช่เหรอคอม ไอ้นี่ก็เกิน เฮ้ยทิ้งปืนเลยทิ้งปืน ใครมีปืนทิ้งปืนเลย เริ่มยังคอม ถ้าเริ่มแล้วเราจะจับเวลา คอมเริ่มยัง คอมทิ้งปืนด้วย เฮ้ยคอมอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง โกงอ่ะคอมอ่ะชอบยิงอ่ะ อยู่นิ่งๆนะ ถ้าเหลือ3ทุกคนถ้าเหลือ3 นาทีก็คือวิ่งได้นะ ตอนนี้ต้องอยู่นิ่งๆนะ ตอนนี้4 นาทีอยู่ 5 4 3 2 1ไอนาขยับได้แล้ว ไอนาขยับได้แล้ว จะไปไหนก็ไปได้ ฮันแน่เอาไม่มีเหรอ โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว ถ้าเหลือ3 นาทีก็คือใบนะ คอมเจอคอมแล้ว เลือดทุกคนให้เหลือ ไม่เราเป็นไม่ใช่เหรอ ไม่เราเจอเราคนแรกไม่ใช่เหรอ ไอ้นาทิ้งปืน คอมทิ้งปืน เฮ้ย ไอ้นาจะยิงหาอะไร โอ้โห เออจะยิงทำไมอ่ะ เลือด เริ่มเลยนะ อ้าว จะมาลองกองแกง ไม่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  ไม่ทัน คอมตามมา ไอ้นายอย่าดูแผนที่นะ ไม่เห็น จุกได้จุกได้ นี่โอ๊ย ต้องยิงให้ตายนะ เอาค้างค้างค้าง เสร็จแล้วไปรอ เสร็จแล้วก็ต้องดู ไอ้นานนะถ้า เคยโดนแล้วอ่ะ เราเป็นนะ
ตาต่อไปอ่ะ
พี่ไอนา เจอคอมแล้วบอกด้วยเจอคอมยัง ยิงมันยิงมัน มาละ ใครเป็นอ่ะใครเป็น ใครเป็นเราถาม เราเต็มแล้วเราเต็มแล้วเลือดเราเต็มเลือดเราเต็ม เต็ม เราขอไปเอาปืนก่อนนะ เผื่อได้เป็น ไอ้นา โอ้ไอ้นาจะยิงทำไม เรากำลังจะไปเอาปืนเนี่ย เดี๋ยวเราจะเป็นเด้อ เราเป็น เฮ้ยเราเป็น เราเป็น เราเป็น ใครเป็น มาแล้วมาแล้วเลือดเต็ม อ่ะฮะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เริ่ม แล้วนะ อย่ามายุ่ง เฮ้ยไม่ใช่จะให้ยิงเพื่อน อุ้ยอุ้ยใคร เสียงใครยิงอะไรอ่ะ เฮ้ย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  ว้าว อุ้ย ต้องดูเรานะอย่ากดเล่นนะต้องดูเรา คอมบอกว่าดูเรา ต้องดูอุ้ยนึกว่าใคร <laughs> เจอคอมก่อนนะคอมก็เป็นนะ อ๋อที่เดิมหรือเปล่าไอนา เฮ้ยตะกี้เดินผ่าน คอมหรือว่าซอน อ๋อ อย่ายิงเรา บอกอย่ายิง